สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้ พามาคุยกับเจ้าของสวนพริกนะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอ่ะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเรวัตสิงห์คำครับ
พี่เรวัต
ครับ
พี่เรวัตตรงนี้อำเภออะไรเนี่ย
อำเภอพิบูลมังสาหารครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ
สวนพริกของพี่กี่ไร่ครับ
สามไร่ครับ
สามไร่
ครับ
นะพริกพันธุ์อะไรฮะ
พันฮอตสองครับ
ฮอตสองนี่นะ
ครับ
นี่นะนะครับท่านผู้ชมฮะฮอตสอง นะครับ สวยมากเลยอ่ะพันธุ์มันเป็นแบบนี้เหรอ
ครับ
แล้วเวลาเก็บขายนี่เก็บเขียวหรือเก็บแดง
เก็บแดงครับ
อีกกี่วันเนี่ยจริงๆแล้วต้องอีกกี่วัน
ก็ประมาณ สามสิบวันน่าจะได้เก็บครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งก็
โอ้โหแล้วนี่นี่นี่แล้วพริกอายุอายุกี่วันแล้วเนี่ย
สี่ห้าวันครับผม
สี่ห้าวันเอง
ครับผม
โอ้โหนั่นต้นเตี้ยแค่นี้ครับท่านผู้ชม
ครับ
ดกไหม
โดกครับ
อืมแล้วเม็ดพริกของเรามันต่างจาก
ตัง
คนแถวนี้ยังไง
ตังคือ มันลูกใหญ่ครับผมเพราะว่าเราใช้โฟทีครับ
โอ้ ที่ถืออยู่นะ
ครับผม
นะครับแล้วที่สีแดงเนี่ย
ครับ
อะมิโนเลสใช้ด้วยไหม
อะมิโนเรสใช้ ใช้ร่วมกันครับ
อ๋อผสมเลย
ครับผม
นะครับกี่วันฉีดครั้งหนึ่ง
สามวันครับฉีดครั้งหนึ่ง
สามวันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับผม
อืมนะครับแล้วพอเราใช้โฟทีใช้อะมิโนเลสเนี่ยปุ๋ยเป๋ยอะไรได้ลดไหม
ลดครับลดเยอะด้วยครับ
อืมนะครับแล้วยาเคมีภัณฑ์ฆ่าแมลงปราบศัตรูพืชอะไรเงี้ยได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้ครับผม
อ้าวทำไมไม่ใช้อ่ะ
ไม่ใช้เพราะว่าเรามีโฟทีอะมิโนเรสนี่ครับผม
โอ้ ที่ไม่ใช้เพราะมันมีหรือไม่มีล่ะ
มีมันก็มีส่วนน้อยนะ
อ๋อแข็งแรงพูดง่ายๆแข็งแรง
ครับครับผม ครับ
อืมนะครับพริกก็โตไว
ครับ
นะครับพริกก็แข็งแรง นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหสวยมากเลยเนาะใหญ่เนาะ
ครับ
ใหญ่ไหมคือผมไม่รู้ว่าพันฮอตสองนี่มันขนาดไหนไง
ใหญ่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 ครับ ใหญ่ครับ
แต่ที่ถืออยู่เนี่ยใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม
ครับ
นี่ฮะ แล้วเก็บแดงเนาะ
เก็บแรงครับ
อืม นะครับอ่ะคิดว่าผลผลิตของเราจะเพิ่มไหมแบบนี้
เพิ่มครับผม
อืม
เพราะว่าลำต้น มันจะแข็งแรงครับ แล้วก็ดอกเยอะ
อืมนะดกมาให้เห็นเลยเนาะ
ลูกลูกดกดกลูกใหญ่ครับ
อ่ะ นะอ่ะเอาใจช่วยครับขอให้พี่เรวัตได้ผลผลิต
ครับ
นะครับจากสวนพริกมากๆแล้วก็เก็บต่อเนื่องแบบยาวๆกันไปเลย
ครับ ครับ
อ่านะครับเอาให้แบบได้กำไรเยอะๆเลยเนาะ
ครับ
นะครับแต่ที่แน่ต้นทุนลดและปลอดภัย
ครับ
อ่ะเอาใจช่วยครับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ